อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ เก้า สิงหาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบเช้าประจำวันที่ เก้า สิงหาคม วันนี้ครับกับข่าวแรกในเรื่องตลาดซื้อขายนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวของเบนจามินเซสโกกองหน้าดาวรุ่งจากเรดบูลซัลซ์บวร์กโดยตามรายงานนะครับ ตอนนี้แฟนบอลแมนยูไนเต็ดอย่างเราก็คงต้องทำใจแล้วครับ เมื่อหลายสื่อเลยนะครับ รายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้เบนจามินเซสโกได้ตอบตกลงย้ายไปร่วมทีมอาร์เบไลซิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งนี้ทางไลซิกนะครับจะปล่อยให้เรดบูลซัลซ์บวกยืมตัวเบนจามินเซสโกไปใช้งานก่อนในซีซั่นนี้แบบเต็มๆหนึ่งฤดูกาลก่อนที่ในซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นะครับกองหน้าวัย สิบเก้า ปีรายนี้จะกลับมาเล่นให้กับอาร์เบไลซิกอย่างเป็นทางการครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของมิดฟิลด์ตัวรับกันบ้างครับ กับรายงานจากสื่อของสเปนก็คือเดริโออาสโดยสื่อเจ้านี้ครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นเจรจาทาบทามดึงตัวกีโดโรดิเกสกองกลางตัวรับของเรอัลเบติสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แหละครับสำหรับสไตล์การเล่นของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้นะครับค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของเกมรับแดนกลาง สามารถ control บอลได้อย่างยอดเยี่ยม และก็ยืนตำแหน่งได้อย่างดีครับขณะที่การเข้าปะทะนะก็ทำได้อย่างแข็งแกร่งโดยเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ารักษาสภาพร่างกายได้อย่างดีเลยครับเมื่อเขาลงสนามช่วยเรอัลเบติสไปมากถึง สี่สิบเจ็ด เกมด้วยกันครับนอกจากนี้กิโดโรดิเกสนะครับก็ติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ไปแล้วมากกว่า ยี่สิบสี่ นัด พร้อมกับเป็นนักเตะคนสำคัญของทัพฟ้าขาวในศึกโกปาอเมริกาที่ผ่านมานะครับซึ่งทั้งหมดเจ้าตัวมีโอกาสได้ลงสนามมากถึง เจ็ด เกมจากทั้งหมด แปด เกมนะครับกับรายการดังกล่าว และก็เป็นตัวจริงทั้งหมด สี่ เกมเป็นตัวสำรองด้วยกัน สาม เกมครับเรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของมาโก อาร์เนโตวิชศูนย์หน้าของโบโลญญานะครับวันนี้ตามรายงานจากสกายอิตาเลียสื่ออิตาลีครับได้ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมจะปรับปรุงเพิ่มข้อเสนอฉบับใหม่เพื่อขอซื้อตัวมาโก อาร์เนโตวิชจากโบโลญญาตามความต้องการของเอริกเทนฮากซึ่งตอนแรกนะครับแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอไปราว แปดถึงเก้า ล้านยูโรแต่ทว่าก็โดนโบโลญญาปฏิเสธกลับมาอย่างไรก็ตามกับล่าสุดนะครับมาโก ดิวาโยซึ่งเป็นผู้ในการกีฬาของโบโลญญาครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในดีลของมาโก อาร์เนโตวิชนะครับทางโบโลญญานะไม่เต็มใจจะปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับพร้อมกับระบุเพิ่มเติมนะครับว่ากองหน้าวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ไม่ได้ตั้งราคาเอาไว้ขายด้วยซ้ำครับเรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของอาเดรียน ราบิโอกองกลางของยูเวนตุสนะครับวันนี้สื่อดังหลายสำนักเลยครับไม่ว่าจะเป็น The Atlantic Sky Sports และก็รวมไปถึง Manchester Evening News นะครับได้ออกมาระบุเป็นเสียงเดียวกันครับว่าตอนนี้ Manchester United สามารถปิดดีลคว้าตัวกองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้นะครับมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ในช่วงเช้าของวันจันทร์นะครับ The Atlantic นะได้ออกมาเล่นข่าวนี้ก่อนว่า Manchester United กำลังดำเนินการเพื่อคว้าตัวราบิโอมาร่วมทีมและในช่วงเย็นของวันเดียวกันนะครับอีกสื่อหลายเจ้าเลยครับก็ออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้ Manchester United และก็ยูเวนตุสสามารถบรรลุข้อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับดีลนี้โดยตอนนี้นะครับทางทัพปีศาจแดงนะกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจารายละเอียดส่วนตัวกับทางอาเดรียน ราบิโอ ซึ่งมีคุณแม่ของเขานะครับทำหน้าที่เป็นเอเย่นต์ให้กับลูกชายด้วย อย่างไรก็ตามครับกับรายงานล่าสุดของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ได้ออกมาแย้งบรรดาสื่อต่างๆว่าตอนนี้ทั้งสองสโมสรนะยังไม่สามารถตกลงกันได้นะครับยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาเท่านั้นถึงแม้ว่าทางยูเวนตุสนะครับจะเปิดไฟเขียวให้กองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้ย้ายทีมได้ก็ตามครับ ส่วนความเคลื่อนไหวภายในรั้วสโมสรนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จัดแข่งเกมแบบปิดได้ลงสนามเอาชนะทีมฮาลิแฟกไปด้วยสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง ซึ่งเกมนี้ครับก็มีนักเตะลงไปเคาะสนิมกันหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบก ราฟาเอลวารานหรือว่าจะเป็นเทเรลมาลาเซียส่วนในรายของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเนื่องจากว่าเกมนี้เจ้าตัวไม่ฟิตพอและไม่ต้องการจะเสี่ยงลงสนามนะครับซึ่งอาจเป็นปัญหาต่อเกมหน้าของทัพปีศาจแดงทันทีอย่างไรก็ตามนะครับจากรายงานนะไม่มีการเผยรายชื่อนักเตะของทางฝั่งแมนยูไนเต็ดครับว่ามีใครยิงบ้างจากทั้งหมดห้าประตูดังกล่าวนะครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ดูทางแม็กไกวร์นะครับได้ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้เขายังไม่เข้าขากับลิซานโดมาร์ติเนสกองหลังรายใหม่หลังจากที่ทั้งคู่นะครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงพร้อมกันในเกมที่แพ้ให้กับไบรตันไปสองต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกนัดเปิดซีซั่นที่ผ่านมาครับโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะที่มีลิซานโดมาร์ติเนสเข้ามาอยู่สโมสรแห่งนี้ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กถือว่ามีการแข่งขันที่เข้มข้นมากๆในซีซั่นนี้ด้วยเราไม่ค่อยได้เล่นร่วมกันมากนักในช่วงปรีซีซั่นและในช่วงแรกๆนะเราทั้งสองคนก็ยังจูนกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ สำหรับผมนะมองว่าคู่หูในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กต้องใช้เวลาในการสร้างนะและหลังจากนั้นผมก็เชื่อว่าเราก็จะมีผลงานที่ดีขึ้นตามไปด้วยก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละว่าเรามีซีซั่นที่ยากลำบากมากโดยเฉพาะกับซีซั่นที่ผ่านมามันเลวร้ายสุดๆเลยล่ะเราเพิ่งจะได้ผู้จัดการทีมคนใหม่ซึ่งเขาพยายามจะใส่ปรัชญาของเขาลงไปในทีมแต่เราก็ยังไม่สามารถทำตามที่เขาสั่งได้มากนัก หลังจากนั้นครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ได้พูดถึงเกมนัดเปิดซีซั่นนะครับที่แพ้กับไบรตันไปสองต่อหนึ่งซึ่งแม็กไกวร์ครับได้เล่าต่อว่ามันเป็นเหมือนฝันร้ายเลยนะที่เราเริ่มต้นด้วยการตามหลังถึงสองประตูต่อศูนย์ก่อนจบครึ่งแรกเรามีการคุยกันในเรื่องการยิงประตูคืนในช่วงพักครึ่งซึ่งผมคิดว่าในครึ่งหลังคุณก็เห็นแล้วว่าเราเนี่ยก็เล่นดีขึ้นตามแท็กติกแต่โดยรวมแล้วเรายังทำได้ไม่ดีพอเราพยายามกดดันพวกเขามากขึ้นครองบอลได้มากขึ้นตลอดช่วงครึ่งหลังแต่เราน่ะก็ต้องสร้างสรรค์โอกาสให้มากกว่านี้ด้วยและต้องพัฒนาขึ้นตรงจุดนี้ให้มากขึ้น เรามาปิดท้ายกันที่เรื่องของเฟรงกี้เดยองนะครับซึ่งเป็นกระแสที่ค่อนข้างจะแรงมากครับในโลกโซเชียลเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับโดยจุดเริ่มต้นนะครับมาจากการที่สื่อใหญ่อย่างเดียเลนติกครับได้ออกมาระบุว่าบาร์เซโลนาได้แจ้งไปยังเฟรงกี้เดยองว่าพวกเขาเนี่ยต้องการทำให้สัญญาฉบับปัจจุบันกลายเป็นโมฆะและกลับไปใช้สัญญาเดิมก่อนหน้านี้โดยมีการอ้างนะครับว่าบอร์ดบริหารสโมสรชุดเก่านะมีส่วนร่วมในการทำผิดกฎหมายและก็มีการเตรียมดำเนินการฟ้องร้องผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ อย่างที่หลายคนทราบนะครับว่าบาร์เซโลนาน่ะมีปัญหาเรื่องการเงินอย่างมาก และหนึ่งในหนทางปลดหนี้ครับก็คือการปล่อยตัวแฟรงกี้เดยองออกจากทีม หรือว่าจะเป็นการทำข้อตกลงลดหนี้ที่ติดค้างเอาไว้อยู่ ซึ่งที่ผ่านมานะครับทั้งสองฝ่ายยังไม่มีสัญญาณของการประนีประนอมออกมา ซึ่งไม่กลายเป็นดราม่าตลอดช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับโดยจากรายงานนะครับมีการระบุว่าบาร์เซโลนาเนี่ยได้เขียนจดหมายถึงแฟรงกี้เดยองเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยมีการอ้างว่าพวกเขาค้นพบหลักฐานการกระทำผิดทางอาญาของตัวแทนฝ่ายที่ลงนามในสัญญาใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ซึ่งตอนนั้นนะครับแฟรงกี้เดยองนะมีการขยายสัญญาใหม่กับบาร์ซ่าอีก สอง ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และในตัวสัญญาใหม่นี้นะครับก็มีการระบุว่าจะมีการลดค่าเหนื่อยของแฟรงกี้เดยองในช่วง สอง ซีซั่นแรก หลังจากนั้นก็จะมีการกระจายจ่ายเงินอีก สิบแปด ล้านยูโรคืนให้กับแฟรงกี้เดยองในอีก สี่ ซีซั่นที่เหลือครับทั้งนี้ครับเชื่อว่าจดหมายดังกล่าวนะตีความหมายได้ว่าบาร์เซโลนาต้องการยกเลิกสัญญาฉบับปัจจุบันกับแฟรงกี้เดยอง และก็ให้แฟรงกี้กลับไปใช้สัญญาฉบับเดิม ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับบาร์เซโลนาเนี่ยก็จะไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินอีก สิบแปด ล้านยูโรที่ติดค้างให้กับแฟรงกี้เดยองเลยครับ อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้บอร์ดบริหารชุดเก่าของบาร์ซ่าเนี่ยก็ได้ออกมามั่นใจนะครับว่าสัญญาที่แฟรงกี้เดยองเซ็นไว้ในปี สองพันยี่สิบ นะถูกต้องตามกฎหมาย และก็ยืนยันว่าการทำสัญญาเกิดขึ้นหลังฝ่ายกฎหมายของสโมสรและก็ลาลิก้าอนุมัติแล้วครับ สำหรับตอนนี้ครับฟิโปรซึ่งเป็นสหพันธ์ดูแลนักฟุตบอลอาชีพนะครับก็กำลังจับตาดูสถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดครับระหว่างที่บาร์เซโลนาเนี่ยกำลังพยายามให้แฟรงกี้เดยองยอมลดหนี้ลงมาจาก สิบแปด ล้านยูโรครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม